สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีณหอประชุมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีไปประชุมติดตามสถานการณ์ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาวาตภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีณห้องประชุมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สี่ร้อยแปดสิบแปด ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยดังกล่าว ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ให้ความช่วยเหลือราษฎรให้รับทราบและลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลกบินทร์บุรีจำนวนสิบครอบครัวตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตประกอบสัมมาอาชีพเป็นปกติสุขได้ต่อไป ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดปราจีนบุรีแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดอำเภอหกสิบสี่ตำบลเจ็ดร้อยแปดหมู่บ้านได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมภาคตะวันออกเมื่อวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีและอำเภอนาดีทำให้บ้านเรือนราษฎรพื้นที่ทำการเกษตรพืชอายุสั้นสิ่งสาธารณประโยชน์เสาส่งกระแสไฟฟ้าหักโค่นเสียหายส่งผลกระทบครอบคลุมพื้นที่สองอำเภอแปดหมู่บ้านแปดตำบลสี่สิบเก้าหมู่บ้านหนึ่งชุมชนสี่ร้อยแปดสิบแปดหลังคาเรือน อำเภอกบินทร์บุรีครอบคลุมพื้นที่หกตำบลสี่สิบสองหมู่บ้านหนึ่งชุมชนสามร้อยเก้าสิบหลังคาเรือนอำเภอนาดีครอบคลุมพื้นที่สองตำบลเจ็ดหมู่บ้านเก้าสิบแปดหลังคาเรือน ขณะนี้สถานการณ์ดังกล่าวคลี่คลายสู่สภาวะปกติแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี หน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน องค์กรมูลนิธิและจิตอาสาพระราชทาน ได้ระดมให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน และสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาต่อไป องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก ที่จังหวัดชัยนาท เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคและความต้องการของโรงเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท มีนักเรียน หกร้อยสี่สิบห้า คน ครูและบุคลากร แปดสิบสอง คน เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีหมู่บ้านนักเรียนได้แก่หมู่บ้านเกษตรทฤษฎีใหม่และหมู่บ้านเกษตรปศุสัตว์หก มุ่งเน้นฝึกประสบการณ์ด้านอาชีพเพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียน องคมนตรีได้ชมนิทรรศการโครงการในพระราชดำริ นิทรรศการงานอาชีพ นิทรรศการผลงานที่ประสบผลสำเร็จ และตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของนักเรียนประจำและอาคารหอนอนซึ่งปัจจุบันได้ปรับปรุงซ่อมแซมหอนอน ห้องอาบน้ำ ห้องสุขา เตียงนอน ตู้เก็บของให้อยู่ในสภาพที่ดีขึ้น รวมถึงได้ตรวจเยี่ยมระบบบำบัดน้ำเสียและโรงสีข้าวในโรงเรียน สำหรับความต้องการของโรงเรียนในปีนี้ ต้องการขอรับการสนับสนุนกังหันน้ำชัยพัฒนา เพื่อนำไปใช้บำบัดน้ำเสียในโรงเรียน ให้สามารถนำน้ำกลับไปใช้ได้อย่างเหมาะสมในพื้นที่การเกษตรของโรงเรียน นอกจากนี้ยังต้องการขยายจุดบริการน้ำดื่มในหอนอน จากเดิมมีจุดบริการน้ำดื่ม สอง จุด ขอขยายให้ครบทั้ง สิบหก หอนอน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน และขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานขุดลอกแหล่งน้ำในโรงเรียน เพื่อป้องกันน้ำท่วมในฤดูฝน และเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ